Mindset อันที่ 5 นะครับ จง Copy อย่างมีศิลปะ คุณเคยได้ยินหนังสือที่ชื่อว่า The Art of Steal ไหมครับ การขโมยแบบมีศิลปะ อันนี้ก็หลักการคล้ายๆกันครับ จง Copy แบบมีศิลปะ แล้วคุณจะมี Content แบบไม่รู้จบนะครับ หลักการเดียวกันกับเมื่อกี้ครับ ก็คือ พอคุณรู้ว่าลูกค้าของคุณ หรือว่ากลุ่มฐานแฟนของคุณเนี่ยเขาอยากจะรู้เรื่องอะไร หรือว่าคนส่วนใหญ่อยากจะรู้เรื่องอะไรเนี่ย คุณก็เอาเรื่องราวเหล่านั้นมาเสิร์ฟเขานะครับ มาเสิร์ฟในที่นี้ก็คือมาป้อนให้เขาครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยฮะอาจารย์บอกว่า ไม่ถนัดที่จะค้นคว้าหาข้อมูลเองนะครับเขาถนัดที่จะให้เหมือนกับเขาชินอยู่กับโลกการศึกษาที่มีคนมาป้อนให้ครับ มาป้อนข้อมูลอ่ะแบบนี้นะแบบนี้แบบนี้นะ คือเขาเรียนรู้แบบนั้นมาจนชินนะครับ เพราะฉะนั้นคุณที่อยู่ในสาย Content เนี่ยคุณเรียกว่าได้เปรียบ หรือว่าทำตัวโดดเด่นกว่าคนอื่นที่คุณเป็นคนรู้จักค้นคว้าหาความรู้แล้วมาป้อนนะครับ วิธีการนี้ทำอย่างไรครับ ผมจะแนะนำให้คุณเขาเรียกว่าเป็นช่องทางอีก 2 ช่องทาง เพื่อจะหาข้อมูลเพิ่มเติม นั่นก็คืออันแรก Google Trend ครับ Google Trend ในที่นี้ใครช่วยพิมพ์ให้หน่อยนะครับ Google Trend Google Trend เนี่ยคุณไปหน้า Google เลยนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Google Trend เข้าไปนะครับ เพื่อที่จะ search หาว่าณช่วงนั้นๆนะครับ ณช่วงนั้นๆ มีคนสนใจ Content เรื่องไหน หรือว่าตอนนี้คุณกำลังจะทำ Content เรื่องนี้ สมมุติว่าคุณรัศมีกำลังจะทำ Content เรื่องบัญชีใช่ไหมครับ คุณลอง search เข้าไปใน Google Trend นะครับ มีสักกี่เปอร์เซ็นต์ หรือว่ามีสักกี่คนในการ search หาคำว่า Google Trend นะครับ ใน Google Trend มันก็จะบอกหมดเลยว่าในเทรนด์แต่ละวันน่ะมีอะไรที่คน search หาใน Google กันเยอะมาก Google ก็จะ record ข้อมูลตัวนี้ไว้นะครับ คุณก็สามารถเอาตัวนี้มาเป็นข้อมูลในการทำ Content ของคุณได้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ อีกอันที่ 2 ที่ผมจะแนะนำคุณก็คือ Uber Suggest นะครับ Uber Suggest ใครพอจะพิมพ์ให้ได้ไหมครับ Uber Suggest นะฮะสองตัวนี้นะครับคุณสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ อันแรกจะทำให้คุณรู้กระแสว่าณกระแสตอนนั้นคนใน Google เนี่ยเขาสนใจเรื่องอะไรนะครับ ส่วน Uber Suggest เนี่ยจะเอาข้อมูลตัวนั้นมาค้นหา keyword ว่า keyword อะไรที่เขาค้นหา อย่างเช่น ผมค้นหาคำว่า brand กับคำว่า branding นะครับคำว่า branding คน search หาน้อยมาก ในขณะที่คำว่า brand คน search หาเป็นแบบหลัก 4 5 6 พันนะครับ หรือว่าคำว่า personal branding กับคำว่า สร้างตัวตนบนโลก online คำว่า personal branding เนี่ยคน search หาแค่หลักร้อย ในขณะที่คำว่าสร้างตัวตนบนโลก online คน search หาแบบหลัก 6-7 พัน คือพอคุณทราบ keyword ตัวนี้แล้วนะครับ คุณก็เอามาทำเป็น content ของคุณได้คุณนึกออกไหมคุณก็จะเอามาใส่เป็นหัวเป็น head วิดีโอของคุณหรือว่าเป็นเรื่องของคุณ จริงๆมันเรื่องเดียวกันนั่นแหละ แต่แค่ พอคนอ่าน ข้อความ keyword ตัวไหนแล้วมัน attract กับผู้คน นั่นแหละคือประโยชน์ของ Uber Suggest นะครับ คุณก็ลองไปหามาดู เอ้ยคุณก็ลองไปเล่นดูนะฮะ เพราะฉะนั้นที่บอกว่าจง Copy อย่างมีศิลปะนะครับ เมื่อคุณรู้ 2 ตัวเมื่อกี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นพอคุณรู้แล้วว่าคนสนใจเรื่องไหน ตอนนี้คุณไป search หาในบล็อกเลยครับ คุณไป search หาในบล็อกเลยว่า ตอนนี้สมมติว่าตอนนี้คนสนใจเรื่อง storytelling ใช่ไหมครับ storytelling คุณลอง search หาอ๋อมีคำว่า storytelling ปุ๊บ มันก็จะขึ้นบล็อกขึ้นมาเรียบร้อยเลย สมมุติว่ากระบวนการในเขียนในกระบวนการในการสร้าง storytelling ของคุณเนี่ยมีอยู่ 10 ขั้นตอนใช่ไหมครับ คุณก็เอาของเขามาสัก 5 ขั้นตอนนะครับ แล้วก็เอาจากตัวนี้มา 2 ขั้นตอน แล้วก็เอาของคุณใส่เข้าไปอีกสัก 1 หรือ 2 ขั้นตอน แบบนี้ก็จะเป็นวิธีการ สร้าง content แบบใหม่ของคุณได้แล้วนะคือคุณไม่ได้ก๊อปเขามาทั้งดุนนะฮะ อันนี้คือวิธีที่อาจารย์บอกมาเลยนะ สมมุติว่าเขามี 5 นะครับ คุณก็เอาเจ้านี้มาสัก 3 แล้วก็คุณก็ใส่เทคนิคของตัวเองเข้าไปอีก 2 นะครับ เทคนิคการนี้แบบนี้ก็มันไม่ได้เรียกว่า Copy 100%นะครับ แต่ว่าเอามาเป็นแนวทาง เพราะว่าบางทีเนี่ย หัวข้อที่เขาเขียนมาผ่านการ คิด keyword มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผ่านการคิด keyword ด้วยกระบวนการ 2 ข้อแรกเมื่อกี้มาเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้น สิ่งที่คุณใส่เข้าไปคุณก็ไปใส่แล้วก็สุดท้ายมันก็ออกมาเป็น content ในรูปแบบสูตรของคุณเองนะครับ อันนี้คือ The Art of Steal นะครับ วิธีการ Copy หรือวิธีการขโมย <laughs> คอนเทนต์ได้แบบที่คุณไม่รู้จบ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นแล้วครับว่าคุณจะต้องเก่ง หนึ่งเรื่องหรือเปล่านะครับ คุณอยากจะรู้เรื่องอะไร คุณก็สอนเรื่องนั้น คุณอยากจะเก่งเรื่องอะไร คุณก็สอนเรื่องนั้น และที่สำคัญคือ คุณยังไม่มีความรู้ใช่ไหม คุณก็ใช้เทคนิคนี้นะครับ Copy อย่างมีศิลปะนะครับ แล้วก็เอาคอนเทนต์นั้นมาเสิร์ฟคนนะครับ โอเค หวังว่าน่าจะได้ไอเดียกันอยู่นะครับ หวังว่าจะได้ไอเดีย คุณสมศักดิ์บอกอยู่เกาหลี ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมติดตามกันไว้นะครับ ผมจะมีคอนเทนต์ทุก ๆ อาทิตย์นะครับ ก็จากตอนแรกคอนเทนต์ละ 3 สัปดาห์ละ 3 2 คอนเทนต์ก็อาจจะเพิ่มเป็น 3 นะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนแล้วกันนะ จริงๆคอนเทนต์ผมเขียนไว้ตลอดทั้งเดือนแล้วนะ ข้ามไปถึงเดือนพฤศจิกาแล้วนะ ว่าจะเอามาเสริมในกลุ่มนี้ของเรายังไง เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมกดแจ้งเตือนไว้นะครับ